เรียบร้อยนะครับอันนี้สายที่แอดป๊อกบอกไปก็คือจะเป็นสาย RGB นะครับซึ่งจะเป็นสายประกบกันอีกทีนึงไม่ได้แบบต่อสายไฟโดยตรงเหมือนเรลลี่นะครับมาดูใกล้ๆกันครับนี่เห็นไหมหน้าจอสามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับสีไฟก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบเช่นกันนี่มีสายไฟวิ่งสวัสดีครับพบกับแอดป๊อกจัดสเปคคอมนะครับวันนี้แอดป๊อกก็จะพามาประกอบคอมที่เร็วแรงนะครับด้วย CPU Intel Core Ultra 7 265K นะครับตัวนี้ก็ clock speed เนี่ยแรงๆเลยนะครับจะแรงกว่าตัวที่ไม่มีรหัส K นะตัวนี้ก็มี 20 core 20 thread นะครับประมวลผลไวตัดต่อ render ไวทำงานหลายอย่างไวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รองรับ AI ด้วยนะครับโปรแกรมไหนที่ต้องการ CPU ที่มี AI ใช้ในการประมวลผลตัวนี้ก็สามารถช่วยให้การประมวลผล AI เนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็รองรับพวก PCIe รุ่นใหม่ๆนั่นเองนะครับในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ASRock นะครับ Pro Series นะครับ Pro RS รองรับ Wi-Fi รองรับ Bluetooth ได้ในตัวตัวนี้แอดป๊อกก็ได้รีวิวไว้แล้วนะครับเป็นเมนบอร์ดที่ เพียงพอต่อการใช้งานนะครับใส่ M.2 ได้ 3 ตำแหน่งเลยนี่ตัวนี้คุ้มๆนะครับเบื้องต้นแอดป๊อกก็ได้ประกอบคร่าวๆไปแล้วนะครับแอดป๊อกก็เอาตรงนี้ออกนะครับนี่ก็คือเตรียมใส่ CPU แล้วแหละนะครับก็เอามาประกอบให้เพื่อนได้ดูกันสักหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นตัว CPU นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว Intel Core Ultra 7 265K นั่นเองครับดูตรงนี้เป็นหลักนะครับเวลาจะติดตั้ง โอเค แล้วก็งับ นี่ ส่วนตรงนี้นะครับฐานเนี่ยฐานชุดน้ำแอปก็ใส่ไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับเหลือติดตั้งเสาเนาะก็ อ่ะ ไหนๆก็พูดถึงแล้วนะครับเราก็จะมา ติดตั้ง เสาตัวชุดน้ำกันเลยนะครับก็จะมี4ตัวแบบนี้นะครับก็ ขันเข้าไปแบบนี้ สามารถใช้มือหมุนได้เลย คอมประกอบวันนี้ก็ จะเป็นคอมตู้ปลาแต่งสวยแต่งเต็มนะครับเคส มีจอเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้เคสมีจอราคาดีมากนะครับราคารวมพัดลมแล้วเนี่ยก็ ไม่ถึง 3,000 นะครับถือว่า เป็นเคสมีจอที่ราคาจับต้องได้แล้วก็คุณภาพเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะ โอเคครับค่อยๆขันเข้าไป สามารถใช้มือขันได้เลย ใครที่สนใจประกอบคอมนะครับช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับเริ่มต้นด้วยงบ 20,000 ครับก็อยากได้แบบไหนแต่งสวยหรือว่าเน้นสเปคเล่นเกมหรือว่าเน้นทำงานก็ มีทุกสเปคนะครับทักมาปรึกษาสอบถามได้เลย ลงวิดีโอลงโปรแกรมชอบพร้อมใช้ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะ ปึ๊บติดตั้งฐานชุดน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งแรมกันเลยนะครับปลดสลักรอปึ๊บ ปึ๊บ ตัวแรมนะครับก็จะเป็นแรม 32 บัต 5600 DDR5 นะครับก็ช่วยการเปิดทั้งวันหลายจอหลายหน้าต่างเป็นไปได้อย่างลื่นไหลเปิดได้เยอะมากๆคอมไม่หน่วง คอมไม่ช้านะครับคอมไม่ค้างนั่นเอง ฟึบ ต่อมาติดตั้ง SSD นะครับตัวนี้ก็จะเป็น SSD Kingston 4.0 นะครับตัวนี้อ่านเขียนไวครับผม 6,000 เมกะไบต์ต่อวิเป็น SSD ที่คุ้มแล้วก็แอปประกอบบ่อยที่สุดแล้วนะครับในงบประมาณไม่ถึง 2,000 นะครับได้ SSD ความจุ 1,000 กิกเก็บไฟล์ได้เยอะแล้วก็อ่านเขียนไฟล์ได้ รวดเร็วนะไม่ต้องรอนาน โอเค วางไว้ตรงนี้นะแล้วก็ เอาไขควงนะครับมา ขันนะ ตัว ซิงค์ระบายความร้อน M.2 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ มีระบายความร้อนสองตำแหน่งนะผมก็คือข้างล่างนะนี่เห็นไหมแผ่นซิลิโคนแล้วก็ด้านใต้ตรงนี้ก็มีนะครับแต่ป๊อกไม่ได้ขันนี่ออกมาขี้เกียจขันใหม่เนาะ โอเคแล้วก็ใส่ SSD เข้าไปปุ๊บ แบบนี้ ก็จะมีตัวล็อกอยู่แล้วก็ขันมาล็อกนี่ โอเคนี่อันนี้ก็เสร็จครับ ก็ช่วยให้การระบายความร้อนใน SSD M.2 ดีมากยิ่งขึ้นทำให้การ อ่าน การเขียนเนี่ยความเร็ว จะได้ ไม่ค่อยตกนะครับอ่านเขียนเสถียร โอเค ต่อมา เดี๋ยวเราจะมา ดูตัวชุดน้ำนะครับก็จะเป็นตัวคุ้มเหมือนกันนะครับตัว Xigmatek Connect 240 นี่ชุดน้ำตัวนี้เลยนะครับ Xigmatek Connect 240 ก็เป็นชุดน้ำที่สวยงามราคาเนี่ยถือว่าดีนะผม 3,000 บวกลบนะครับมีหน้าจอค่อนข้างใหญ่ นะ นี่ ปึ๊บ แล้วก็ประกอบมาหลายเครื่องแล้วถือว่าโอเคนะครับหน้าตาชุดน้ำเป็นยังไงมาดูกันนี่หน้าตาชุดน้ำก็ เป็นแบบนี้นะครับก็พัดลมเต็มวงนะครับไฟ RGB พัดลมเต็มๆเนาะแล้วก็เขาก็จะเจาะ body พัดลมนะครับตรงนี้นี่ทำให้เรา มองเห็น พัดลมตรงนี้นะครับจะมีสีไฟ2เส้นตรงนี้นะครับก็คือจะกระจายแสงจากพัดลมตัวนี้นี่ก็เป็นจุดเด่นดีนะครับส่วนในนี้ก็เป็นแม่เหล็ก4จุดนะครับเขาก็จะแยกจอออกมาให้เรานะจอก็จะเป็น นี่ตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับเราค่อยเอามาครอบอีกทีหนึ่ง โอเคตามนี้เนาะเดี๋ยวทีนี้เราจะมา แกะ power supply กันนะครับแล้วก็เตรียมเอาใส่ตัวเคสตู้ปลา power supply ตัวนี้เป็นตัว650วัตต์นะครับนี่มาตรฐาน80 พัทบอล จะไฟเพียงพอพร้อมมาตรฐานประหยัดไฟครับ แกะฟึบ แกะไงอันนี้แกะยากจัง ดูเหนียวเหนียว ออกมาเรียบร้อยครับสายก็จะเป็นสายแบนๆแบบนี้นะประกอบเก็บสายง่าย adpok ชอบสายแบบนี้มากเลย โอเคแล้วเราก็ แกะเอาเนี่ยออกมา นี่คือหน้าตานะครับนี่ก็ รายละเอียดตัว power supply โอเค พร้อมเอาใส่เข้าไปในเคสแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปครับโอเคแล้วก็ใส่ power supply ด้านหลังเสร็จแล้วนะครับอันนี้ adpok ก็เอาสายต่อไฟเลี้ยง CPU มารอแล้วแล้วก็ สายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดมารอแล้วเนาะ เราแกะเนี่ยกันปึ๊บ แล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไป ก็ดูสายข้างหลังนี้นะสายพัดลมเดี๋ยวมัน ไอ้ backplate เมนบอร์ดมันจะไปทับเอา ต้องขยับพัดลม ลงออกมาสักหน่อยหนึ่งตอนนี้นะครับadpok ก็ได้ทำการเสียบสายไฟต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับสายไฟ RGB สาย USB เคสสาย Audio เคสนะทีนี้เราก็ จะมาใส่ชุด ระบายความร้อนด้วยน้ำเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นชุดน้ำ ยอดนิยมเลยนะครับมีจอ ใหญ่ซอฟต์แวร์ปรับง่ายนะ โอเคแล้วก็ร้อยใส่ไปข้างหลัง ค่อยๆเฉียงเข้าหน่อย ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำการขันน็อตยึดตัวหม้อน้ำเข้ากับตัวเคสนะครับแล้วเราก็จะมาติดตัวปั๊มน้ำกันโอเคทีนี้เราก็มาใส่ซิลิโคนกันเลย แล้วก็เอา พลาสติกตัวนี้ออกนะครับ ดัดท่อน้ำสักหน่อย ไปทางขวานะ โอเค ติดตั้งง่ายๆแบบนี้เลย เราก็เอาตัว นี่ครับสายก็จะเป็นแบบนี้ โดนสายยางกันซีลเลนกล้อง แล้วก็ใช้น็อตขันเลยนะครับ เป็นแนวทะแยง อันนี้ก็ ดึงขึ้นมาหน่อย ก็คันใส่ตรงนี้นะ ทีนี้ก็ขันด้านบน นี่ตรงนี้นะ อาจจะยังไม่เห็น โอเคทีนี้เราก็ใช้ไขควงครับผมขันทั้ง4มุมตรงนี้เลยนะครับ1 2 3 4แล้วก็มาเตรียม ติดตั้งการ์ดจอเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว 5060 Ti ตัวนี้พิเศษเลยนะครับเป็นตัว16 กิกนะครับทำให้เรา เล่นเกมความละเอียดที่ 2K เนี่ยได้อยู่นะครับรวมไปถึงการทำงานที่ใช้กราฟิกเยอะๆนะครับก็ทำให้การทำงานลื่นไหล render เร็วนะครับรองรับการใช้งานหนักในอนาคตนะครับก็เป็นตัวคุ้มเลยก็จะตกไปแล้วประมาณ 15,000 16,000 ประมาณนี้ครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว Zotac นะครับ โอเคเรามาแกะกล่องกันเลย อ๋อ คัตเตอร์แอดนี่สู้ชีวิตมากเลย ปากไงนี่อ๋อ โอเค ก็เครื่องนี้ก็ใช้เวลาประกอบพอสมควรนะครับเพราะว่า สายไฟ RGB เยอะนะครับผมสายไฟพัดลม5ตัว รวมชุดน้ำอีก1นะครับสายไฟแต่ง RGB อีก1ก็โอ้โหเยอะเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคค่อนข้างแคบก็ประกอบยากนะครับแต่ก็ ประกอบได้อยู่ครับประกอบได้ปกติเลยแต่ต้องใช้เวลาเก็บทรงเก็บสายหน่อย โอเค ฟึบนี่ backplate สีเทา สวยงามนะครับพัดลม2ตัวแบบนี้ มีซีลมานะครับอ่ะแกะก่อน ฟึบ ชุบนี่โอเคเป็นไง สีเทาสวยงามมากครับต่อไฟเลี้ยง8 pin ต่อหน้าจอได้4หน้าจอนะครับเดี๋ยวเราแกะอันนี้ออกเลย1เอาไว้เสียบหน้าจอตัวเคสนะครับอันนี้2เอาไว้เสียบ หน้าจอที่เราใช้งานนะครับ โอเค ปึ๊บปลดสลักนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย นี่เสร็จ ต่อไฟเลี้ยงนะ โอเคเรียบร้อย ส่วนนี้จะเป็นสาย RGB นะครับเอาไว้แบบหุ้มตัวสายไฟการ์ดจออีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมาใส่ติดกาว 3M ก็จะอยู่ใน ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับขอจัดทรงจัดสายก่อนโอเคครับทีนี้เราก็จะมาติดตั้งหน้าจอกันเลยนะครับก็ นี่ประกบแบบนี้เนาะแล้วก็นี่สายไฟ Type C นะครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเอามาก่อน ปุ๊บจะเป็นสายที่ซิงก์กันกับตัว USB ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมใกล้ๆเครื่องนี้กันเลยเรียบร้อยนะครับอันนี้สายที่แอดป๊อกบอกไปก็คือจะเป็นสาย RGB นะครับซึ่งจะเป็นสายประกบกันอีกทีนึงไม่ได้แบบต่อสายไฟโดยตรงเหมือนเรลลี่นะครับก็จะงบประหยัดนะเส้นละ500นะครับก็วางไว้ ข้างใต้แบบนี้นะครับพัดลมก็หมุนได้ปกติแล้วก็นี่ติดกาว 3M นะครับในกล่องเป็นกาว 3M โค้งมาก็จะเป็นแบบนี้สามารถปรับไฟได้ตามใจชอบอันนี้เหมือนกันนะครับแอดป๊อกก็ติดกาว 3M ไว้ตรงไว้กับแรมนะครับเอาไว้แปะไว้เฉยๆนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็เป็นแบบนี้นะครับใช้ cable tie รัดกันกับตัวสาย 24 pin นะเพราะว่า ถ้าเอาไว้กับด้านหลังอ่ะมันแคบเกินไปนะครับ มันใส่ไม่ได้นะครับก็เอากรอบไว้แบบนี้อันนี้คือ ข้อสังเกตนะครับแต่ก็มองไปมันก็เนียนเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวขอตัวไป ลงวิดีโอลงโปรแกรมลงเกมก่อนนะครับเซตไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพามาดูกันอีกหนึ่งทีครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับคอมประกอบตู้ปลาแต่งสวยสเปคแรงนะครับเน้นเล่นเกมตัดต่อ render ทำงานออกแบบทำได้หมดเลยนะครับเพราะว่า CPU แรงมากแล้วก็การ์ดจอเป็น 5060 Ti ตัว 16 GB นะครับทำงานกราฟิกลื่นๆนะครับแรม 32 M2 1000 เก็บไฟล์ต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะครับตัวเคสก็เป็นเคสตู้ปลานี่แต่งสวยแบบนี้เลยนะครับมีหน้าจอที่ตัวเคสด้วยนะครับสามารถปรับไฟได้ตามใจชอบเลยนะครับชุดน้ำบอกค่าสถานะต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์มาดูใกล้ๆกันครับนี่เห็นไหมหน้าจอสามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับสีไฟก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบเช่นกันนี่มีสายไฟวิ่ง ที่ตัวการ์ดจอแล้วก็สายไฟที่ตัวเมนบอร์ดด้วยนะครับสามารถ ปรับไฟได้นะครับแบบนี้มาดูชุดน้ำนะครับนี่ชุดน้ำก็บอกอุณหภูมิ CPU นะครับแต่อันนี้ตัวซอฟต์แวร์ยังไม่อัปเดตนะครับต้องรอก่อนเนาะอุณหภูมิจริงๆก็จะอยู่สักประมาณ 30-40 องศา นะครับสามารถบอกค่าการใช้งาน CPU การใช้งานการ์ดจอได้หมดเลยนะครับสามารถเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนเป็นไฟล์การ์ตูนต่างๆสามารถทำได้เอารูปเราขึ้นก็ได้นะครับชุดน้ำตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวคุ้มเลยนะ นี่ไฟชุดน้ำนะครับนี่สีแดงแล้วก็เห็นขอบ ไฟตรงตัวหม้อน้ำด้วยเห็นไหมสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของแรมนะครับก็ซิงค์ไฟเป็นสีแดงเช่นกันใช่ไหม ปรับไฟผ่านโปรแกรม ASRock นะครับที่มากับตัวเมนบอร์ดที่เราใช้ประกอบตัวการ์ดจอครับผมก็เป็นสีดำเทานะครับแล้วก็แปะสายไฟ RGB แบบนี้นะครับใช้กาวนะครับนี่แบบนี้ ถ้าใครประกอบไปแล้วหรือว่าติดตั้งเองเนี่ย เห็นพัดลมเราไม่หมุนก็ลองเช็คดูนะครับผมว่าสายตัวเนี้ยมันไปบังตัวพัดลมหรือเปล่านะครับเพราะก็มีโอกาสบังอยู่นะแค่จะสายนิดๆหน่อยๆนะครับก็ใช้การได้ปกติแล้ว ตัวเคสนะครับก็เป็นแนวพาโนรามานะครับมองเห็นด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นเคสที่ไม่มีหน้าจอตัวนี้ก็ได้นะครับก็จะเห็นภายในทั้งหมดเลยครับสวยๆแบบนี้ตัวพัดลมนะครับก็จะเป็นแบบ Infinity นะครับแนว3มิติก็จะเห็นตรงขอบเนี่ยเป็นชั้นๆแบบนี้ตรงแกนก็จะเป็นชั้นเห็นไหมนี่ ทั้งหมดเลยนะครับเป็นพัดลมเสริมนะครับด้านข้างจะดูดลมเข้ามาในเคสด้านล่างดูดลมเข้ามาในเคสแล้วก็เป่าออกทั้งหมด3ตัวด้านบนตรงนี้ด้านหน้านะครับมองจะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวสายไฟที่ครอบไว้กับสายไฟเมนบอร์ดก็จะใช้ cable tie รัดกับตัวสายไฟเลี้ยงนะครับมันจะแตกต่างกับสายไฟเรลลี่นะครับสายไฟเรลลี่เนี่ยจะเสียบตรงเข้ากับตัวสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดแล้วก็มาโผล่ที่ตัวเมนบอร์ดอีกทีแต่เนี้ยมันต้องเอามา ประกบกันครับนะประมาณนั้นนะส่วนการปรับซอฟต์แวร์การปรับลูกเล่นไฟเนี่ยอาจจะน้อยกว่าตัวเรลลี่นะครับซึ่งราคาก็ต่างกันหลายพันแล้วนะครับซึ่งในสายตัวนี้สายประมาณ 300-500 เองนะครับก็ถือว่าก็ไม่ขี้เหร่นะครับก็สวยอยู่นะครับแล้วก็สามารถปรับโหมดไฟได้ ตามซอฟต์แวร์เมนบอร์ดที่เราใช้เลยพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็มีทั้ง USB Type A นะครับที่เสียบหูฟัง Audio Jack นะครับค่าสถานะต่างๆบอกทั้งหมดนี่ก็เป็นกล่องอุปกรณ์นะครับก็เตรียมส่งให้ลูกค้า นี่ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจสั่งคอมนะครับลงวินโดว์ลงโปรแกรมพร้อมใช้ส่งฟรีมีเก็บปลายทางช่วงนี้ผมของบางอย่างก็ใกล้จะหมดแล้วนะใครตัดสินใจก็รีบตัดสินใจได้เลยนะครับก่อนที่ของจะหมดตัวเคสเนี่ยมีให้เลือกทั้งใส่ชุดน้ำ3ตอนกับ2ตอนหรือว่าจะเลือกเป็นสีขาวก็ได้เช่นกันโอเคสำหรับวันนี้อ้าวเห็นไหม กำลังจะตัดจบพอดีเลยผม หน้าจอพักนะครับสำหรับวันนี้แอดป๊อกขอตัวไปก่อนอยากได้แบบไหนบอกแอดป๊อกได้เลยครับ